สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียง พระจันทร์ยิ้มนะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ไปฟังนิยายกันค่ะ นิยายเรื่องแสนร้ายพ่ายรัก โดยจันฉาย EP 1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่ามกลางผู้คนขวักไขว่และจอแจ ไปด้วยชาวต่างชาติ และผู้คนมากหน้าหลายตา หญิงสาววัย 25 ปี ผู้มีใบหน้าสวยคมโดดเด่น ดวงตากลมโตสีดำสนิท มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด จมูกโด่งได้รูป แสดงถึงความเป็นคนมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ริมฝีปากเล็กบางแต่อิ่มฉ่ำ ที่ตอนนี้เคลือบด้วยลิปสติกสีแดงสด รูปร่างสง่างาม สวยสมวัย ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ชุดเดรสสั้นตามสมัยนิยม ผิวขาวอมชมพูที่โผล่พ้นอาภรณ์มานั้น ดูช่างกระจ่างตา แก่ผู้คนที่พบเห็นเสียเหลือเกิน ความสง่างามกับรูปร่างที่เพรียวระหง บวกกับการแสดงถึงท่วงท่าของสาวมั่น เรียกความสนใจให้กับบรรดาผู้คนตามทางเดินที่ขวักไขว่อยู่นั้น หากใบหน้าสวยกลับนิ่งเฉยมุ่งมั่น ก้าวเดินไปด้วยท่วงท่าที่ไม่สนใจใคร นั่นนั่นนั่น คุณแสงฉายหรือเปล่าคะแม่ ละสาสาววัย 21 ปี บอกกับผู้เป็นมารดาของเธอ เธอเป็นลูกสาวของดอกแก้วแม่บ้านประจำตระกูล ธาดาดำรงกุล ดอกแก้วมีความจงรักภักดี และสำนึกในบุญคุณของคนเป็นนายแห่งบ้านนี้ ที่ส่งเสียให้ลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอ ได้เรียนในมหาลัยระดับประเทศ แต่การจากไปของท่านผู้มีพระคุณย่อมสร้างความโศกเศร้าให้แก่ทุกคนในบ้าน คุณแสงคะ ทางนี้ค่ะ ดวงตาสีดำและกลมโตนั้นตวัดหันมามองหญิงสาว พร้อมหยุดการเดินทันที เพื่อรอให้แม่บ้านมารับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของเธอถึง3 ใบ สวัสดีค่ะ คุณแสงฉาย ลสาเอ่ยทักด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม คุณหนูกลับมาแบบนี้ บ้านของเราจะได้คลายเศร้าสักทีนะคะลสายกมือไหว้ พร้อมรายงานตัว หนูลสาเองค่ะ ลูกแม่ดอกแก้ว จำหนูได้หรือเปล่าคะ หญิงสาวยกมือรับไหว้ตามมารยาท ก่อนจะปลายตามอง สวัสดีค่ะคุณแสง ดอกแก้วแม่บ้านของตระกูลทักทาย ด้วยความนอบน้อม ลสา ลูกคุณแม่บ้านที่คุณพ่อส่งเสียให้เรียนสินะ ค่ะคุณแสง กลับมาแบบนี้ บ้านธาดาดำรงกุลจะได้มีสีสันสักทีนะคะ ลสาพูดเอาใจ หากแต่นายสาวคนสวยกลับตวัดสายตามองอย่างไม่พอใจ อะไรกัน คุณพ่อจากไปทั้งคน พวกเธอจะให้ฉันมาเป็นสีสันให้บ้านเนี่ยนะ ถ้าวิญญาณคุณพ่อได้ยินท่านคงเจ็บใจพิลึก ที่คนทางนี้จ้องแต่จะหาเรื่องรื่นเริงสนุกสนานกันท่าเดียว ลสาสาวน้อยเริ่มวางสีหน้าไม่ถูก เธอไม่นึกว่าคุณแสงฉายคนสวยของเธอ จะมีบุคลิกที่เปลี่ยนไปจากเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมา จากเด็กสาวหน้าตาสะสวยขี้อายไม่พูด กลายเป็นสาวสวยพราวเสน่ห์และเย่อหยิ่งอย่างสุดๆ โดยเฉพาะการถือตัวอย่างเห็นได้ชัด แล้วนี่จะไปกันได้หรือยัง เสียงนุ่มดูอ่อนหวานแต่แสดงออกถึงความหงุดหงิดเล็กน้อย เดินทางมาเหนื่อยแสนเหนื่อย ยังจะมายืนอยู่แบบนี้อีก ดอกแก้วละล่ำละลักสั่งให้ลูกสาวไปช่วยยกกระเป๋าให้คุณหนูคนเล็ก แทบจะทันที อะไรกันแม่ เจอหน้าไม่ทันไร หนูก็โดนดุซะแล้ว ไม่ไหวเลยรู้งี้ไม่มาดีกว่า ลสาเดินบ่นกระปัดกระแปด เมื่อแสงฉายเดินห่างออกไปแล้ว แกมันชอบหาเรื่อง คุณแสงฉายกำลังอยู่ในความเสียใจ ก็ดันพูดไม่ดูตาม้าตาเรือเองนี่นา ฉันว่านะแม่ บุคลิกตอนเนี้ยของคุณแสงฉายมันคนละเรื่องกับคุณสายทานไปเลยนะแม่นะ เอ๊ะ เยลสา ดอกแก้วทำท่าจะตีไปยังแขนของลูกสาว หยุดพูดมากเลยนะ เดี๋ยวสิ่งที่แกพูดก็ไปถึงหูคุณแสงเข้า จะพากันเดือดร้อนนะ แม่จะบอกให้ แม่ หนูพูดผิดตรงไหนหรอ เอ๊ะนางนี่ เร็วเข้าเร็วๆเลย คุณแสงฉายเดินไปถึงโน่นแล้ว เดี๋ยวโดนบ่นซ้ำสองอีกหรอก ไปเร็ว รีบลากกระเป๋าตามคุณไปเลยเร็ว รถซุปเปอร์คาร์คันหรู เลื่อนตัวผ่านรั้วประตูเข้าทางคฤหาสน์ธาดาดำรงกุลไปด้วยความรวดเร็ว10 กว่าปีที่เธอจากบ้านแห่งนี้ไป แต่ทุกอย่างยังคงดูเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมที่เธอเคยวิ่งเล่น บ้านหลังใหญ่นี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์มากกว่าบ้าน อยู่พร้อมหน้ากันดีเลยนะคะ ยินดีต้อนรับการกลับมานะจ๊ะหนูแสงฉาย คุณกอบกุลภรรยาคนแรกของคุณธำรงมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของเธอ เอ่ยทักด้วยความดีใจ สายธารรีบตรงเข้าสวมกอดน้องสาวต่างมารดาของเธอนั้น สายธารมีใบหน้าละม้ายคล้ายแสงฉาย ทั้งสองมีรูปหน้าเรียวสวยเหมือนกัน หากแต่สายธารไม่ได้มีความสวยที่โดดเด่นและสะดุดตาเหมือนอย่างน้องสาวต่างมารดา แสงกลับมาทำไม ไม่โทรบอกพี่ล่ะ พี่จะได้ออกไปรับ แสงฉายจำต้องยกมือไหว้ทั้งสองอย่างเสียไม่ได้ แสงคงไม่กล้ารบกวนพี่สายหรอกค่ะ รบกวนอะไรกัน สายธารยิ้มหวานส่งกลับไปให้น้อง น้องสาวคนเดียวของพี่กลับมาทั้งที ทำไมพี่จะไปรับไม่ได้เหรอจ๊ะ เสแสร้งแกล้งทำ แสงฉายคิดอยู่ในใจของเธอ แต่ก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมา หนูแสงเหนื่อยไหมลูก ทานอะไรสักหน่อยดีไหมคะ ไม่ค่ะ ช่วงนี้แสงกินอะไรไม่ค่อยลงนะคะ แสงขอตัวไปพักก่อนนะคะ ว่าแล้วหญิงสาวก็เดินเข้าบ้านไปได้ไม่กี่ก้าว ก่อนจะหันมา อ้อลืมบอกไปค่ะ คืนนี้แสงไปวัดด้วยนะคะ หลังจากแสงฉายก้าวเดินเข้ามาในห้องนอนของเธอ ที่ถูกดูแลไว้เป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่เธอไม่ได้อยู่คฤหาสน์แห่งนี้ ข้าวของทุกชิ้น เครื่องใช้ทุกอย่าง ยังคงอยู่ครบตรงตามสภาพของมัน ตั้งแต่แรกหญิงสาวเดินมาทิ้งตัวลงบนเตียงนอน ด้วยความเหนื่อยอ่อน ดวงตากลมโตปิดลงพร้อมกับถอนหายใจ ก๊อกก๊อกก๊อก รักษาเองค่ะคุณแสง เข้ามา เสียงเอ่ยตอบของหญิงสาว ดูเหมือนคนอ่อนล้าเต็มทีจริงๆ คุณแสงมีอะไรให้รักษารับใช้คะ รักษาเอ่ยถามด้วยเสียงใส นิ้วมือเรียวของหญิงสาวจึงชี้ไปยังกระเป๋าเดินทาง คุณแสงจะให้รักษาจัดของในกระเป๋าเดินทางเหรอคะ หญิงสาวจึงพยักหน้าเล็กน้อยในขณะที่กำลังหลับตาอยู่ คนน้อยวัยกว่า จึงค่อยๆลากกระเป๋าใบใหญ่ และเปิดกระเป๋าเดินทางอย่างช้าๆ เอาถุงที่มีอยู่ในกระเป๋านั้นออกมานะ ฉันเขียนรายละเอียดไว้หมดแล้ว เธอสั่งโดยที่ไม่ได้ลืมตา เนื่องด้วยเหนื่อยและอยากพักผ่อน น้ำหอมให้คุณกอบกุลนะ กล่องเล็กๆที่ใส่สร้อยข้อมือให้พี่สาย ผ้าพันคอของป้าดอกแก้ว อุ๊ยสร้อยข้อมือที่เป็นมุกนี่สวยจังเลยนะคะคุณแสง คุณสายต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ รอยยิ้มที่เหยียดหยันจึงฉายชัดอยู่บนใบหน้าของเธอ มันก็แค่ของที่พวกบรรดาหนุ่มๆทั้งหลายนำมาให้ฉัน ของพวกเนี้ยไม่ได้มีค่าอะไรกับฉันนักหรอก แล้วมันก็ไม่ได้มีค่ามากพอที่ฉันจะต้องไปซื้อของมาฝาก โดยเฉพาะสายทาน ของมือสองต่อจากฉัน ฉันคิดว่าเหมาะที่สุดแล้ว ส่วนเครื่องสำอางกับเสื้อผ้าพวกนั้น ฉันให้เธอนะ โอ้โห อะไรกันคะคุณแสง และสาวอุทานด้วยความดีใจ อย่างเสียงดังของแพงๆทั้งนั้นเลย ให้รักษาเหรอคะ เอาไปเถิดฉันให้ แสงฉายพูดอย่างไม่แยแสในขณะที่รัศากำลังเพลิดเพลินไปกับเสื้อผ้าสีสวย แสนแพงที่เธอเองไม่มีทางได้ใส่แล้วก็สามารถซื้อมันได้อย่างแน่นอน อ้อ เธอช่วยเล่าให้ฉันฟังที เล่าทุกอย่างเลยนะ ที่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ในขณะตอนที่ฉันไม่ได้อยู่เมืองไทย รวมทั้งเรื่องของพ่อด้วย นายถือพวงหรีดลงไปด้วยไอ้เพลิง เสียงทุ้มฟังดูร่าเริง เอ่ยขึ้นทันทีที่รถคันงามเลี้ยวเข้าจอดลานจอดรถของวัด ชายหนุ่มเจ้าของเสียงก้าวลงมา เขามีผมสีดำสนิทตัดสั้นใบหน้าคมคาย ดูร่าเริงสดใสอยู่เป็นนิจ ซึ่งอาจเป็นเพราะลักยิ้มข้างขวาของเขาก็เป็นได้ ชายหนุ่มผู้นี้ชื่อเตวิท เขาเป็นทนายหนุ่มอายุ 27 ปี นายกล้าใช้เจ้านายอย่างฉันเหรอ เสียงของชายหนุ่มอีกคนฟังดูทุ้มนุ่มลึกและเยือกเย็นกว่าเพื่อนของเขามาก เพลิงหรืออัคนี เมธาวัฒนกิจ นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่กำลังเป็นที่จับตามองของคนในแวดวงธุรกิจ และบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ ด้วยใบหน้าที่คมเข้มชวนมอง คิ้วดกหนาเข้ม เหนือดวงตาสีดำขลับ เฉกเช่นผมของเขา จมูกโด่งรับกับริมฝีปากบางเฉียบ เขาเป็นบุรุษหนุ่มรูปงามจนน่าอิจฉา แล้วด้วยความสูงสง่า จัดได้ว่าเป็นหนุ่มโสดสุดฮอตที่ร้อนแรงอยู่ในขณะนี้คนหนึ่ง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่อัคนีจะใช้เสน่ห์ในตัวของเขาควงสาวสวยมากหน้าหลายตาออกงานอยู่ตลอด เขารู้สึกท้าทายทุกครั้งกับการเปลี่ยนคู่ควง สิ่งนั้นมันทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่ปราบสาวๆเหล่านั้นได้ ฉันไม่ได้แกล้งนายนะเว้ย แต่ฉันจะให้แกถือน่ะมีอะไรไหมเพื่อน สองหนุ่มในชุดสูทสีดำเดินเคียงข้างกันเข้ามาในงานศพของคุณธำรง ธาดาดำรงกุล ที่ถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติและฐานะ ด้วยท่วงท่าที่สง่าผ่าเผย แขกในงานค่อนข้างมากทำให้อัคนีไม่สามารถมองหาใครได้ ทั้งสองหนุ่มมองหาเพื่อนสาวคือสายธาร ไม่พบ เขาจึงนำพวงหรีดไปให้แก่คุณกอบกุลซึ่งกำลังรับแขกแทนอยู่ในตอนนี้ สวัสดีครับคุณน้า ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อัคนีกล่าวอย่างนอบน้อม กอบกุลยิ้มบางๆให้เขาก่อนจะสั่งให้เด็กนำพวงหรีดไปตั้งยังหน้าศพ เตละลูกไม่มาหรอ ไปไหว้ศพอยู่นะครับ กอบกุลพยักหน้ารับ ผมยังไม่เห็นหน้าสายเลย เฮ้อ ยายสายนี้ก็ไม่ไหว นู่นนั่งร้องไห้อยู่ข้างหลังโน่นน่ะ น้าบอกให้มาช่วยกันรับแขก แต่สายดันบอกว่าทำใจไม่ได้ ดีนะที่ได้หนูแสงมาช่วยรับแขก แสงหมายถึงลูกสาวคนเล็กที่อยู่อังกฤษนั่นเหรอครับคุณน้า จ้ะจ้ะแสงเพิ่งกลับมาจากอังกฤษเมื่อเช้านี้เอง นู่นไงจ๊ะที่กำลังคุยอยู่กับคุณหญิง อัคนีมองไปตามมือของกอบกุลที่ผายไปยังด้านหน้าของเขา เขาเห็นหญิงสาวรูปร่างสูงแต่ไม่ผอมแห้งอย่างผู้หญิงสมัยใหม่ อกอวบอิ่มรับกับเอวคอดกิ่วสะโพกผาย เพราะชุดที่เธอสวมใส่นั้นเป็นชุดเดรสสีดำที่เน้นรูปร่างทุกสัดส่วนของเธอ ช่างดูสะดุดตาเสียเหลือเกิน ใบหน้างดงามนั้นกำลังยิ้มแย้ม ต้องตาต้องใจเขาขณะกำลังสนทนากับคุณหญิงท่าน แสงฉาย อยากรู้จริงๆว่าจะร้อนเหมือนชื่อตัวเองหรือเปล่า รอยยิ้มแห่งความพอใจฉายชัดบนดวงหน้าที่คมคาย งั้นผมขอตัวไปหาสายก่อนนะครับ ถ้าไอ้เตมันมาถามรบกวนคุณนะ บอกทีนะครับว่าผมไปหาสาย เพลิง ทันทีที่สายธารเห็นเพื่อนชาย เธอก็โผล่เข้าสู่อ้อมกอดชายหนุ่มที่อ้าแขนรับร่างบางของเธอโถมเข้าใส่เช่นกัน ขี้แยเป็นเด็กไปได้แล้วสาย ชายหนุ่มพูดกับเพื่อนสาวด้วยน้ำเสียงที่ล้อเล่นแต่อ่อนโยน มือใหญ่ลูบเส้นผมสีดำสนิทของเธออย่างเบามือ เพิงว่าสายอีกแล้ว หญิงสาวที่ยังมีท่าทีสะอึกสะอื้น เพิงไม่ได้ว่าสายซะหน่อย เฮ้อแล้วกัน เพิง เคยปลอบใครที่ไหนกันเล่า ชายหนุ่มเกาหัวแกรกแกรกเพิงแค่จะบอกสายให้ออกไปช่วยคุณน้ารับแขกได้แล้ว ร้องไห้ไม่อายน้องๆมันเลยเหรอ หญิงสาวชะงักกับคำพูดของคนเป็นเพื่อน ดวงตากลมโตจ้องมองหน้าชายหนุ่มทันที จนอัคนีแปลกใจกับท่าทีที่เปลี่ยนไป เจอแสงแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมามองกันแบบนี้วะ อย่าบอกนะว่าห่วงน้องสาว ไงสาย เห็นคุณน้าบอกว่าเธอมานั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่แถวนี้ เตวิทวิ่งมาสมทบ ตีไหล่เพื่อนสาวเบาๆ สายสายเตชักอยากจะเป็นน้องเขยสายซะแล้วสิ เตวิทยิ้มกริ่มแบบคนล้อเล่น น้อยๆหน่อยนะเว้ย เพลิงทับท่าขำเพื่อน เตอยากจะจีบน้องแสงนะ ผู้หญิงอะไรสวยชะมัด เตจีบได้ แต่สำหรับเธอนะเพลิง ห้ามเด็ดขาด อ้าวอัคนีร้องเสียงดังขึ้นมาทันที แต่สายทานทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำไมพูดแบบนี้ละสาย เพลิงน่ะเป็นผู้ชายที่น่าอันตรายที่สุด ทิ้งมากี่คนแล้วล่ะจ๊ะพ่อคุณ แล้วสายคิดว่าเพลิงจะฟังสายเหรอ ถึงไม่ฟังสายสายก็ไม่สน สายไม่คุยด้วยแล้ว ไปช่วยคุณแม่ดีกว่า หญิงสาวคอนเพื่อนชายทั้งสอง ก่อนจะรีบออกไปหน้างาน ทิ้งไว้แต่เพียงสองหนุ่มเท่านั้นที่กำลัง สนทนาถึงน้องสาวแสนสวย อย่างออกรสออกชาติตามประสาผู้ชาย ฉันว่านะ สายเนี่ยจัดว่าสวยแล้วนะ แต่พอมาเจอแสงในวันนี้ยายสายของเราดูเรียบๆจืดๆไปเลยว่ะ เตเอ่ยขึ้น จะว่าไป มันจะไม่ให้เรียบได้ไงวะ ชายหนุ่มคิดและสายตามองการแต่งตัว การวางตัวที่ดูมั่นใจขนาดนั้น สายสู้ได้ก็แปลกแล้วแหละ จริงไหมวะเพื่อน เตวิทพูดพร้อมเอามือตบบ่าเพื่อน จบ EP 1 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ รอติดตามตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ